สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้จะอยู่ในรายวิชา พละศึกษานะครับ กับคุณครู phanulak thaweeset ครับผม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับทำให้นักเรียนไม่สามารถมานั่งเรียนหนังสือแบบออนไซต์ได้ นักเรียนจึงต้องนั่งเรียนหนังสืออยู่ที่บ้าน เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคมและเพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนนะครับ เนื่องจากใกล้ถึงช่วงสอบปลายภาคเรียนที่ 1 แล้วนะครับ คุณครูจึง อยากจะมาทบทวนเนื้อหา รายวิชาพละศึกษาที่เราเรียนมาตลอดทั้งเทอมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เรื่องที่เราเรียนไปทั้งหมดเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างและนักเรียนลืมหรือยังเอ่ยนะครับ หน่วยที่ 5 นะครับ การพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ หลักการเคลื่อนไหวของเราก็จะมีอยู่ 3 หลักการนะครับ การรับแรง การใช้แรง แล้วก็ความสมดุลนะครับ การรับแรงคือการเคลื่อนไหวบนพื้นในลักษณะที่ร่างกายจะต้องรับน้ำหนักตัวจากการเคลื่อนไหวนั้นนะครับ เช่น การออกแรงรับน้ำหนักตัวขณะเดินขึ้นลงบันได การออกแรงรับน้ำหนักสิ่งของที่กดลงมาขณะยกของอะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็นการรับลูกบอลนะครับ ที่ผู้รักษาประตูที่เขารับลูกบอลการอะไรประมาณนี้นะครับ 2นะฮะการใช้แรงก็ตามเนื้อหาเลยการใช้แรงนะครับ ก็ต้อง ใช้กำลังนะฮะเช่นการ ใช้แรงดึง แรงผลัก แรงดันนะครับ หรือจะเป็นการเตะการต่อยอะไรก็ได้นะครับ ข้อที่3ก็คือความสมดุลนะฮะการสร้างความสมดุลนะครับ คือการทรงตัวในขณะเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ หรือเคลื่อนที่ทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ไม่ให้ตัวเองเนี่ยล้มนะครับ เช่นการปั่นจักรยานนะครับ การเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานนะครับ เป็นการนำทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับ ทั้งแบบอยู่กับที่แบบเคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์ประกอบมาผสมผสานให้มีการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องและสัมพันธ์กันนะครับ เพื่อปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานต่างๆนะครับ เราสามารถนำ ทักษะนี้ไปเล่นในกีฬาก็ได้นะครับ ก็จะมี ทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่แบบเคลื่อนที่แล้วก็ใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ อันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างมาในการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ต่อมานะครับก็คือ การยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนะครับเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายที่ต้องใช้ทักษะหลายด้านนะครับเช่นความอ่อนตัวการทรงตัวความแข็งแรงความอดทนและการทำงานที่สัมพันธ์กันของอวัยวะนะครับ ก็จะมีการม้วนตัวนะครับ ท่าล้อเกวียนท่าหกสามเส้าหกกบการต่อตัวนะครับ การม้วนตัวนะครับเป็นการฝึกเพื่อให้ร่างกายเกิดความยืดหยุ่นคล่องแคล่วว่องไวและมีความแข็งแรงเช่นการม้วนหน้าม้วนหลังนะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่ การปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับอันนี้ครูก็หาคลิปที่มันใกล้เคียงมานะครับที่คุณครูพอหาได้นะครับ แล้วก็ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ เป็นการม้วนหน้าม้วนหลังนะครับเก็บคองอเข่า นะครับท่าที่2คือท่าล้อเกวียนนะครับเป็นการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวนะครับมีการถ่ายน้ำหนักตัวนะครับเคลื่อนไหวไปในทิศทางก็คือทิศทางด้านใดด้านหนึ่งนั่นเอง หรือบ้านเราเรียกว่าท่าตีลังกานะครับ ท่าต่อมาก็คือ ท่าหกสามเส้านะครับเป็นการฝึกการทรงตัวและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอไหล่แขนข้อศอกและข้อมือนะครับ แล้วก็จะมีแขนมีมือสองข้างแล้วก็มีศีรษะนะครับที่ตั้งกับพื้นแล้วก็เท้าชี้ขึ้นบน ฟ้านะครับ ท่าที่4ก็คือท่าหกกบนะครับเป็นการฝึกการทรงตัวและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนนะครับ ท่าสุดท้ายนะคือการต่อตัวนะครับอันนี้ก็หาคลิปที่มันใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับเป็นกิจกรรมที่ฝึกการทรงตัวนะครับความอดทนความแข็งแรงของร่างกายช่วยสร้างความมั่นใจในตนเองและสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนะครับก็จะมีการ ต่อตัวแบบ2คนนะครับ โดยการยืนบนหลังนะครับหรือแบบที่3ก็คือการต่อตัว3คนนะครับโดยท่าคุกเข่าบนหลังนะครับ นะครับ ประโยชน์นะครับของการยืดหยุ่นนะครับ1เลยนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรง2นะครับเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับ3เป็นพื้นฐานในการเล่นยิมนาสติกนะครับ4นะครับทำให้มีบุคลิกภาพที่สง่างามนะครับผม หน่วยที่6นะครับต่อมาก็คือ การออกกำลังกายการเล่นเกมและกิจกรรมนันทนาการครับผม นะครับการออกกำลังกายนะครับหมายถึงการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยท่าทางต่างๆที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและระบบไหลเวียนโลหิต ผู้ที่ออกกำลังกายด้วยท่าทางที่ถูกต้องนะครับและเหมาะสมกับตนเองอย่างสม่ำเสมอจะทำให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและก็มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับซึ่งหลักการออกกำลังกายนะครับก็จะยึดหลัก4พอนะครับ1ก็คือพอใจนะครับ2บ่อยพอ3หนักพอ4นานพอนะครับ พอใจคืออะไรนะครับพอใจคือความพอใจในชนิดหรือกิจกรรมที่ใช้ออกกำลังกายนะครับซึ่งเป็นความสะดวกสบายใจนะครับเช่นชอบ เล่นฟุตบอลก็เล่นฟุตบอลนะครับชอบเตะตะกร้อก็เตะตะกร้อนะครับ บ่อยพอบ่อยพอคืออะไรนะครับบ่อยพอคือความถี่ของการออกกำลังกายเป็นประจำนะครับอย่างน้อย 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ3หนักพอนะครับหนักพอคืออะไรก็คือความหนักหรือความเหนื่อยในการออกกำลังกายควรจะมีเหงื่อออกนะครับหายใจแรงและลึกโดยไม่มีความรู้สึกว่าแน่นหน้าอกนะครับก็คือออกกำลังกายอย่างน้อยนะครับให้ได้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่หนักจนเกินไปนะครับ นานพอนะครับนานพอคืออะไรก็คือความนานหรือเวลาที่ใช้ในการออกกำลังกายต่อครั้งนะครับไม่ควรน้อยกว่า20นาทีนะครับแล้วก็ก่อนออกกำลังกายก็ควรอบอุ่นร่างกายก่อนเสมอนะครับ แล้วก็หลังออกกำลังกายนะครับก็ ให้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือผ่อนคลายกล้ามเนื้อสัก 5-10 นาทีนะครับ ซึ่งรูปแบบการออกกำลังกายของเราก็จะมีอยู่3รูปแบบนะครับก็คือการออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับเช่นการนั่งแยกขาก้มตัวแตะสลับ การยืนแตะปลายเท้าการกระโดดตบนะครับ ต่อมาก็คือการออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับ ก็จะมีการวิ่งการกระโดดขาเดียวอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครูจะไปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่า มีหลายสไลด์เลยนะครับ การที่3ก็คือการออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับก็จะมีการกระโดดเชือกนะครับการโยนลูกบอลสลับมือนะครับ ต่อมาพูดถึงเกมนะครับเกมก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับช่วยผ่อนคลายความเครียด นะการเล่นเกมออกกำลังกายอย่างหนึ่งจะทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรงนะครับแข็งแรงทั้งร่างกายสุขภาพจิตดีนะครับมีความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ เกมเบ็ดเตล็ดนะครับเกมเบ็ดเตล็ดก็เป็นเกมที่มีกฎกติกาง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับใช้ทักษะหรืออุปกรณ์ในการเล่นที่น้อยนะครับเน้นความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ การเล่นเกมนำไปสู่กีฬานะครับเป็นเกมที่ช่วยฝึกความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงและสร้างเสริมทักษะเบื้องต้นของการเล่นกีฬาประเภทต่างๆนะครับเช่น เล่น ลิงชิงบอลอะไรประมาณนี้นะครับเสริมสร้างนำไปสู่ กีฬาบาสเกตบอลหรือกีฬาแชร์บอลด้วยนะครับ การละเล่นพื้นเมืองนะครับเป็นการเล่นที่มีมาแต่โบราณเลยนะครับมักจะเล่นกันในท้องถิ่นตามฤดูกาลหรือเทศกาลต่างๆเพื่อความสนุกสนานสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทยในแต่ละท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีลีลีข้าวสารมอญซ่อนผ้า โพงพางงูกินหางอะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็นม้าก้านกล้วยก็ เป็นการเล่นพื้นเมืองนะครับ ซึ่งประโยชน์ของการเล่นเกมนะครับ 1 เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินจิตใจร่าเริงแจ่มใสผ่อนคลายความเครียดนะครับ 2 ได้ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายช่วยให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ 3. ฝึกความเป็นระเบียบมีน้ำใจนักกีฬาข้อนี้สำคัญเลยนะฮะการที่เป็นนักกีฬาเราต้องรู้จักคำว่ารู้แพ้รู้ชนะแล้วก็รู้อภัยนะครับ ข้อที่4นะฮะ สร้างความรักและความสามัคคีในหมู่คณะ ต่อมานะครับพูดถึงกิจกรรมนันทนาการนะครับของเราก็จะมีอยู่ 3 กิจกรรมนะครับ1เลยกิจกรรมนันทนาการที่สร้างเสริมความรู้สึกและอารมณ์นะครับทำแล้วเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินผ่อนคลายอารมณ์เช่นดูภาพยนตร์ฟังเพลงเล่นดนตรีอ่านนิทานอะไรประมาณนี้นะครับ2นะครับกิจกรรมนันทนาการที่สร้างเสริมความรู้ความสามารถ ทางด้านร่างกายสติปัญญาและความคิด ทำแล้วเกิดความรู้ความเข้าใจและมีทักษะปฏิบัติงานต่างๆนะครับเช่นการดูสารคดีวาดภาพทำงานฝีมือเป็นต้นนะครับ3นะครับกิจกรรมนันทนาการที่สร้างเสริมความสัมพันธ์อันดี ทำแล้วเกิดความเข้าใจและความรักใคร่สามัคคีกันนะครับเช่นเข้าร่วมงานประเพณีของชุมชนช่วยกันปลูกต้นไม้หรือรณรงค์ เรื่องยาเสพติดในชุมชนนะครับ ก็กิจกรรมนันทนาการก็เป็นกิจกรรมที่ทำในยามว่างนะครับ หรือการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นั่นเอง ประโยชน์ของกิจกรรมนันทนาการนะครับ1เลยนะฮะทำให้เกิดความเพลิดเพลินและมีความสุข 2 เป็นประโยชน์นะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ 3 ฝึกความมีระเบียบวินัยฝึกสมาธิข้อที่4ช่วยให้ได้ออกกำลังกายนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ 5 มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับทำให้อารมณ์แจ่มใสเบิกบาน นะครับมาถึงหน่วยสุดท้ายแล้วนะฮะหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 การเล่นกีฬาเพื่อสร้างเสริมสุขภาพนะครับ เรื่องที่เราเรียนก็ประเภทของกรีฑานะก็จะมีอยู่ 6 ประเภท 1 นะกรีฑาประเภทลู่นะก็จะมีวิ่งระยะสั้นระยะกลางระยะไกลวิ่งข้ามรั้ว นะครับ 2 กรีฑาประเภทลานนะครับเช่นกระโดดไกลขว้างจักรพุ่งแหลนนะครับ 3 นะครับกรีฑาประเภทถนน 4 กรีฑาประเภทเดิน 5 กรีฑาประเภทวิ่งข้ามทุ่งนะครับและสุดท้าย ประเภทรวมนะครับ อันนี้นะครับการเข้าเส้นชัยนะฮะในกรีฑานะฮะวิ่งให้เร็วที่สุดเลยนะฮะเมื่อ เหลือระยะอีก 2-3 ก้าวที่จะเข้าเส้นชัยนะฮะให้ดันลำตัวนะฮะยืดหน้าอกออกไปนะครับ เพื่อที่ให้หน้าอกเนี่ยแตะกับเส้นชัยนะครับหรือจะใช้การบิด ลำตัวนะฮะให้ไหล่ข้างใดข้างหนึ่งเข้าเส้นชัยก็ได้นะครับหลังจากเข้าเส้นชัยแล้วไม่ควรจะหยุดวิ่งทันทีนะฮะให้วิ่งแล้วค่อยๆผ่อนความเร็วหรือชะลอความเร็วลงนะครับ อันนี้ก็เป็นการทบทวนเนื้อหาใน รายวิชาพละศึกษานะครับที่เราเรียนมาตลอดเทอมเลยนะครับตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 นะครับหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปสอบปลายภาคให้ได้เต็มที่นะครับ ก็สำหรับนักเรียนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับก็ยังสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ก็แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ